สวัสดีค่ะ แม่มดเอมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ การอ่านนี้เป็นการอ่านโดยรวมเป็นการอ่านแบบทั่วไป ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ที่ Inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ ช่วงนี้จะมีโปรถึง สิบห้า เมษายน ดูดวงความรักแบบพิมพ์ตอบ ห้า คำถาม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ดูดวงความรักแบบโทร สามสิบ นาที สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามเพจ Witch Aim Tarot ด้วยนะคะ แม่มดจะมีการลงดวงความรักแบบรายวัน ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม ทุกการรับชมและคอมเมนต์ดีๆที่ส่งถึงกันนะคะ การอ่านของแต่ละช่องมีการแบ่งวันที่ของราศีที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าคุณดูช่องไหนให้ยึดตามการแบ่งของช่องนั้นๆนะคะ วันนี้ค่ะแม่มดมาในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบ เมษายน ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่านสามสำรับนะคะ ใช้ Everyday with Tarot เปิดในฝั่งของตัวคุณและเขาคนนั้นค่ะ Romance Angel นะคะ เพื่อขอคำแนะนำในเรื่องความรักให้กับชาวราศีเมษนะคะ Super Attractor ค่ะ เพื่อขอคำแนะนำในเรื่องกฎของแรงดึงดูดให้กับชาวราศีเมษนะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีเมษ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยค่ะ Three of Swords หล่นลงมาใบแรกนะคะ Ace of Swords ค่ะ Six of Wands นะคะ Eight of Cups ค่ะ Six of Swords นะคะ Knight of Wands ค่ะ King of Wands Five of Swords Eight of Pentacles นะคะ Page of Wands นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ Three of Swords นะคะ คุณกำลังเป็นทุกข์กับความรักนะคะ รู้สึกอกหักเศร้าเสียใจ สิ่งที่คุณคิดไม่เป็นไปอย่างที่คุณหวังและต้องการนะคะ มีไพ่ของการเดินจากไปถึงสองใบทีเดียวนะคะ ทั้ง Eight of Cups และ Six of Swords นะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองพบเจอกับปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ คุณมีความรู้สึกที่ขัดแย้งกันกับตัวเองนะคะ ใจหนึ่งก็อยากที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะ กับความสัมพันธ์นี้อีกใจหนึ่งก็ต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ตอนนี้ตัวคุณก็ตกอยู่ในสถานการณ์ของการที่ ต้องการที่จะพูดคุยนะคะ เพื่อเคลียร์ความชัดเจนนะคะ เพื่อเคลียร์ความในใจที่คุณมีอยู่นะคะ ต้องการที่จะติดต่อสื่อสารเพื่อพูดคุยกับเขาคนนั้น ตกลงกันถึงสถานะในความสัมพันธ์นะคะ จะคุย จะคบ จะไปต่อนะคะ หรือจะสิ้นสุดสถานะกันแต่เพียงเท่านี้ คุณต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ มี Ace of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าเขาคนนั้นของคุณมองว่าคุณเป็นคนที่มีความใส่ใจตัวเขาเป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนที่มีความสม่ำเสมอ เป็นคนที่มีค่า และเป็นคนที่ดีพร้อมสำหรับเขานะคะ มี Six of Wands ขึ้นมาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าปัญหาความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ที่คุณรู้สึกหนักและเหนื่อย คุณจะสามารถเอาชนะและผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ กำลังจะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ทีนี้มีหลายบุคคลทีเดียวนะคะ มี Knight of Wands King of Wands และ Page of Wands นะคะ แม่มดมองว่าราศีเมษ พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ คู่กรณีของคุณ ต้องเป็นคนที่อยู่ในธาตุไฟอย่างแน่นอนนะคะ เป็นคนที่อยู่ในราศีเมษ สิงห์ และธนูนะคะ เขาเป็นคนที่เกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ มี Knight of Wands นะคะ หมายถึงคนที่อายุใกล้เคียงกันกับตัวคุณนะคะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องงาน เป็นคนที่ รุกเข้าหาคุณแบบรวดเร็ว ต้องการที่จะรีบร้อนพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เขาเป็นคนที่ใจร้อน เวลาทำอะไรก็จะลงมือทำโดยที่ไม่ได้คิดให้รอบคอบก่อนนะคะ กับอีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะ เป็น King of Wands คือคนที่อายุมากกว่าคุณ ห้า ปีขึ้นไปนะคะ เป็นผู้ใหญ่เก่งในเรื่องงาน เขาสามารถที่จะควบคุมความรู้สึก ไม่แสดงความรู้สึกที่มีกับตัวคุณมากเกินไป เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่เขาควบคุมความรู้สึกนั้นได้อย่างดีนะคะ เขาให้ความสนใจในตัวคุณนะคะ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวคุณนะคะ แล้วก็มี Page of Wands เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าเขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนที่ต้องการที่จะมาแสดงความรู้สึก ต้องการที่จะมีสถานะชัดเจนกับตัวคุณนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขอดูไพ่สถานการณ์ในฝั่งของเขาคนนั้นกันนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ เขาคนนั้นของชาวราศีเมษค่ะ มีไพ่หล่นลงมานะคะ Ace of Swords นะคะ Six of Wands เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Two of Pentacles ค่ะ The Tower นะคะ Two of Swords ค่ะ Four of Pentacles นะคะ King of Pentacles Knight of Cups ค่ะ Nine of Swords นะคะ Nine of Wands ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวเขาได้ Ace of Swords นะคะ แม่มดมองว่าเขาก็ต้องการติดต่อสื่อสารกับตัวคุณนะคะ ต้องการที่จะมาเคลียร์สถานะความชัดเจนกับตัวคุณนะคะ จะคบต่อ จะคุย หรือจะหยุดพักสถานะ เขาต้องการที่จะเคลียร์กับตัวคุณให้ชัดเจนนะคะ มี Two of Pentacles Two of Swords แล้วก็ Four of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ในฝั่งของเขาคนนั้นติด commitment นะคะ เขาติดความสัมพันธ์หลักนะคะ เขายังตัดสินใจเลือกไม่ได้นะคะ และปิดกั้นความรู้สึก ไม่ต้องการให้คุณรับรู้ถึงความรู้สึกที่เขามีต่อตัวคุณนะคะ เขาหวงความรู้สึกนะคะ เขาไม่เปิดเผยความรู้สึก ไม่พูดความในใจที่มีกับตัวคุณ ในขณะเดียวกันเขาก็ค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็คิดมากในเรื่องของคุณนะคะ เขาคิดเรื่องของคุณตลอดเวลา คิดวนเวียนจนนอนไม่หลับนะคะ คิดและทบทวนเกี่ยวกับเรื่องนี้พอสมควรนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของความรัก เป็นคนที่รู้ดีค่ะว่าจะต้องทำยังไงนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มี Six of Wands เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คุณจะได้รับข่าวดีจากเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอาจจะจบความสัมพันธ์หลักนะคะ อาจจะเพิ่งเลิกลา หย่าร้างกับคู่ของเขาก็เป็นได้นะคะ เพราะว่ามี The Tower เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็มี King of Pentacles ขึ้นมาด้วย เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร เป็นผู้ใหญ่อายุมากกว่าคุณ ห้า ปีขึ้นไป เป็นคนที่มองความรักแบบระยะยาวนะคะ ไม่แสดงความรู้สึกเกี่ยวกับความรัก ไม่พูดความในใจที่มีกับตัวคุณนะคะ แต่เขาพร้อมที่จะดูแลและใส่ใจคุณ พร้อมที่จะ support คุณทั้งเรื่องการเงินและการดูแลนะคะ เป็นคนที่มีความรู้สึกให้กับตัวคุณอย่างมั่นคงนะคะ กับอีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์ก็คือ Knight of Cups นะคะ เป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎและพิจิก เป็นคนที่อายุใกล้เคียงกันกับตัวคุณ เป็นคนที่มีความเข้าใจในตัวคุณเป็นอย่างดี เขาต้องการที่จะนำความรักที่ดีมามอบให้กับตัวคุณ ต้องการที่จะมาสร้างความสัมพันธ์ที่โรแมนติกกับตัวคุณนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของเขาคนนั้นแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ แม่มดจะขอคำแนะนำจากไพ่ Super Attractor ให้กับชาวราศีเมษนะคะ และแม่มดขอเปิดไพ่ Romance Angel ต่อเลยนะคะ Getting to know each other ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณเปิดใจเรียนรู้กันนะคะ ให้คุณเรียนรู้กันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ Passion ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณจะพบกับใครบางคนนะคะ ที่มีแรงดึงดูดที่มีเคมีที่ตรงกันกับตัวคุณนะคะ Reconciliation ค่ะ คนเก่าจะมาง้อขอโอกาสจากตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ Religion Factor ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะแตกต่างกันที่ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมนะคะ คุณและเขาอาจจะมีการแตกต่างกันที่ภาษาและศาสนาเชื้อชาตินะคะ ใบสุดท้ายค่ะ Love yourself first นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณรักตัวเองก่อนนะคะ ในส่วนของไพ่ Super Attractor นะคะ ใบแรกนะคะ The universe is always conspiring to support me, guide me and lead me compassionately toward the highest good นะคะ จักรวาลตั้งมั่นอยู่เสมอค่ะ ว่าจะสนับสนุนคุณ นำทางคุณและนำพาคุณไปสู่จุดที่สูงที่สุดนะคะ ใบที่สองนะคะ I choose to be a super attractor and have unwavering faith in the universe ค่ะ คุณเลือกที่จะเป็นผู้ดึงดูดที่ยอดเยี่ยมและมีศรัทธาที่แน่วแน่ในจักรวาลนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ When I connect to the spiritual realm, I open the door to receive divine guidance, clear direction and great wisdom ค่ะ เมื่อคุณเชื่อมต่อจิตวิญญาณกับจักรวาลนะคะ และเปิดประตูเพื่อรับฟังคำแนะนำต่างๆที่มีกับตัวคุณ คุณจะพบถึงทิศทางที่ชัดเจนนะคะ และมีสติปัญญาที่สูงยิ่งขึ้นนะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ การอ่านนี้ค่ะ เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ